สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเมษ เราไปดูกันนะคะว่า สอง สัปดาห์นี้วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวเมษกันบ้างนะคะ ชาวเมษ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังทำนายกัน แม่หมอขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้สักครู่เดียวนะคะสำหรับคนที่นะคะ ชื่นชอบในกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษเนาะ กุหลาบขาวกุหลาบแดง และก็กุหลาบชมพู ช่องของแม่หมอนะคะ ก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบ ความหอมระดับพรีเมียม หอมติดทนนาน ละมุนมากๆ เสมือนคุณนะคะ อยู่ในดงกุหลาบกันเลยทีเดียวค่ะนะคะ เป็นน้ำหอมที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ เสน่ห์แห่งมนต์ขลังนะคะ พลังแห่งความหอม ก็จะมีทั้งหมดนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร และถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะสั่งกลิ่นไหนดีนะคะ แม่หมอก็จะมีขายแบบ ประมาณว่ายกแบบนี้เลยนะคะ สามขวดแบบนี้ ขนาดนี้ หรือใครที่บอกว่า เอ๊ะ ฉันรู้สึกว่าฉันชอบกุหลาบชมพูจังเลย คุณก็สามารถสั่งชมพูได้นะ แต่แอดมินของเราเนี่ยก็จะใจดีนะคะ ซึ่งจะ มีขนาดทดลองนะคะ แนบไปให้คุณด้วย ให้คุณได้สัมผัสถึง สาม กลิ่น และก็มีกลิ่นไม้กฤษณาอีกหนึ่งกลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายบำบัดความเครียดนะคะ กลิ่นกายที่สะอาด คุณสามารถใช้ฉีดที่นอน ผ้าห่มได้ หรือว่าฉีดใช้เป็นน้ำหอมประจำวันฉีดที่ตัวของคุณนะคะ จะสัมผัสได้ถึงกลิ่นกายที่สะอาด ละมุนมากๆเลยค่ะนะคะ แม่หมอจะแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ละเอียดมากๆ หรือคุณจะแอดไลน์ไปที่ ไลน์ ไอ ดี ฟิน เอฟ ไอ เอ็น ห้าหกเก้าหก ก็ได้ค่ะ แอดมินก็ยินดีนะคะ บริการค่ะ ไปดูกันนะคะว่า สอง สัปดาห์นี้สำหรับเพื่อนๆชาวเมษนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ไพ่เดอะสตาร์ สองเหรียญ หกถ้วยค่ะ The World นะคะ แล้วก็จะเป็น Page of Cups ไพ่ห้าใบนี้กำลังบ่งบอกว่าตัวตนของคุณนั้นนะคะ กำลังจะได้รับการเยียวยา หรือ เอ่อ อะไรที่มันดูแบบ พัฒนาหรือการเติบโต หรือสิ่งที่ดีขึ้นในชีวิตนะคะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการยกระดับจิตวิญญาณระดับความคิด ให้แบบ ดีขึ้นมากกว่าเดิมที่เป็นอยู่ หรือบางทีอาจจะบ่งบอกในเรื่องของการมีชื่อเสียง ในเรื่องของอ่าในงานวงการบันเทิง หรือทำอะไรก็ได้ธุรกิจอะไรก็ได้ที่คุณทำอยู่ หรืองานที่คุณทำอยู่กำลังจะมีชื่อมีเสียง เป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จัก เป็นดาวเด่นนะคะ เป็นเดอะสตาร์ที่ใครๆก็รู้จักคุณในเส้นทางของคุณในสายงานของคุณ คุณจะดูโดดเด่นมากนะคะ แล้วคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์นะ ถ้าใครที่คาดหวังนะคะ จะไปมีชื่อเสียงที่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล สองสัปดาห์นี้เป็นโอกาสดีๆในชีวิตของคุณค่ะ เอ่อ ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึง คือแม่หมอรู้สึกการฝึกฝนนะ เห็นถึงการฝึกฝน เพียรพยายาม ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่รู้นะว่าคุณกำลังพยายามในเรื่องอะไรอยู่นะ ฝึกฝนในเรื่องอะไรอยู่ บางคนเนี่ยอาจจะชอบในเรื่องของการเต้น การร้อง การแสดง หรือบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยชอบเรียนเกี่ยวกับพวก ศิลปะมวยอะไรแบบนี้ค่ะ หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการต่อสู้ที่ เป็นแบบศิลปะอาจจะเป็นความฝันของคุณตั้งแต่ในวัยเด็กเลยก็ได้นะคะ ว่าถ้าคุณเติบโตแล้วเนี่ยคุณชอบมาทางด้านนี้ มันคือศิลปะ มันคือความท้าทายในชีวิตของคุณ แล้วถ้าคุณหมั่นฝึกฝนนะ เชื่อว่าสองสัปดาห์นี้คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ ในสื่อโซเชียล ทุกๆช่องทางที่คุณนำเสนอความสามารถของคุณออกไปนะคะ แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่คุณเองก็อาจจะไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อน สิ่งที่แปลกใหม่ มันมาจากพื้นฐานเดิมที่คุณมีอยู่ตรงนี้แหละ ที่คุณได้นำเสนอออกไป พอคุณเริ่มมีชื่อเสียง อาจจะมี หลายๆคนนะคะ บนโลกใบนี้เข้ามาส่องคุณ เข้ามาดูคุณ เข้ามาดูความสามารถคุณ แล้วก็อาจจะมีคนที่เขามี power อยากจะรู้จักคุณนะคะ แล้วอยากเสนอโอกาสดีๆให้กับคุณได้ทำสิ่งใหม่ๆ ต่อยอดจากสิ่งที่คุณเนี่ย มีความสามารถหรือเป็นคุณอยู่แล้ว ก็ก็แม่หมอมองว่าในสองสัปดาห์นี้คุณมีโอกาสที่จะเป็นที่รู้จัก มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ แล้วสามารถที่จะต่อยอด ในสิ่งที่คุณชอบตรงนี้ ไปในทิศทางที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังฝึกฝนอยู่ใน ในด้านนี้นะคะ ความสามารถพิเศษตรงนี้พรสวรรค์ตรงนี้ อย่าได้ท้อนะ คุณอาจจะโด่งดังเหมือนน้องลิซ่าก็ได้นะคะ เป็นไปได้นะ เพราะไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ยขนาดนี้บ่งบอกถึงความสำเร็จกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณด้วยนะ ที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ฝึกฝนเพิ่มเติมค่ะ อยากบอกอะไรอีกคะ เจ็ดเหรียญ หกเหรียญ จริงนะเนี่ย จะมีผู้อุปถัมภ์ อัศวินดาบเก้าถ้วยและอัศวินดาบ แล้วก็สองดาบนะคะ มีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ ตัดสินใจเนื่องจากอะไรคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะ จากคนที่อยากจะจ้างคุณ อยากจะปั้นคุณ อยากจะให้คุณเนี่ยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เยอะแยะมากมายไปหมด อาจจะต้องตัดสินใจที่จะพลิกสถานการณ์ชีวิตของตัวเองเนี่ยเพื่ออนาคตของตัวเอง คือแม่หมอบอกเลยว่าสองสัปดาห์นี้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณได้นะ เช่น ในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจที่จะไปทำเนี่ย มันอาจจะเป็นต้นไม้ของความแข็งแกร่ง ต้นไม้ที่แข็งแรง ต้นไม้ที่เป็นต้นใหญ่เลยนะคะ ที่จะเป็นดอกเอ่อผลิดอกออกผลให้คุณเนี่ยได้เก็บเกี่ยวตลอดไป ซึ่งมองว่ามันคุ้มค่ากับอนาคตของคุณมากๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือหรือการเอื้ออาทร หรือความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เห็นความสามารถของคุณ แล้วชีวิตของคุณนะคะ บอกได้เลยนะคะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ความสุข สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนาคืออะไรคะ แก้วแหวนเงินทอง บ้าน รถ เงินเก็บ รางวัลชีวิต ถ้วยรางวัลที่ประกาศว่าคุณน่ะมีศักยภาพนะ มีคุณภาพนะ การแข่งขันใดๆก็แล้วแต่ ในสิ่งที่คุณคาดหวังอะ นั่นน่ะคือความสุขของคุณ แล้วคุณจะได้มานะคะ ชาวเมษ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องทะยานไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และเร่งด่วนเร่งรีบ คุณอาจจะไม่ได้มีเวลาตัดสินใจนานขนาดนั้น แต่ว่าขอให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เมื่อคุณมาไกลจนถึงจุดนี้แล้ว เมื่อคุณมีชื่อเสียงเนี่ย คุณจงไปต่อเถอะค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสดีๆมากกว่าที่คุณรู้ก็ได้ เพราะว่าการตัดสินใจนี้บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าฉันยังรักการเป็นตัวเอง ยังอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ในสิ่งที่ตัวเองนำเสนอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะตัดสินใจยากนะ ที่มีคนไม่ให้โอกาสคุณ แต่ไพ่บอกว่า เพื่อความเจริญก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณอ่ะ คุณไปเถอะ คุณจะมีชีวิตที่ดี มีชื่อเสียงโด่งดัง ร่ำมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะเก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณเนี่ย ไม่มีวันหมดนะคะ มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนะ ใครที่มาทางสายนี้ค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับคุณคะชาวกุม เอ้ย ขอโทษนะคะ <laughs> อันนี้เป็นไพ่เดอะสตาร์ <laughs> บอกเลยติดเป็นกลุ่มนะคะ ก็คือชาวเมษนะคะ ชาวเมษค่ะ ชาวเมษค่ะ ชาวเมษ ได้ไพ่ Two of Cups โอ้ ไพ่ดีนะ เลขสอง เลขสอง แล้วก็เลขสอง คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็สี่ดาบ ราชาไม้เท้า แล้วก็ไพ่เก้าดาบ อืม จริงๆแล้วเนี่ย เลขสอง เลขสอง เลขสองเนี่ย บ่งบอก บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้ ได้พบเจอกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวของคุณนั่นเอง นะ อาจจะ ถ้าไป ถ้าพูดแปลง่ายๆ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย คุณอ่ะ วิธีหนทางของคุณในตอนนี้มันอาจจะดูแล้วการฝึกฝนมันอาจจะเหนื่อย อาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเนี่ยได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเชื่อฟังคำสั่งหรือเชื่อในการฝึกฝนเหมือนน้องลิซ่าที่กว่าจะมาเป็นลิซ่าในทุกวันนี้ โอ้โห น้องเองเนี่ยผ่านความยากลำบากในการฝึกฝนตรงนี้มาเยอะ อดทนมาเยอะนะคะ เนี่ย คือเราต้องบอกว่าถ้าเราอยากจะเก่ง อยากจะมีโค้ชที่ดี อยากจะมีอนาคตที่ดี คุณก็ต้อง ฝึกฝน ต้องยอมเหนื่อย อีกด้านหนึ่งเนี่ย คือณตรงจุดนี้อาจจะทำให้คุณได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนที่ดี คู่หู หรือความรัก ใครที่เป็นคนโสด คุณอาจจะได้เจอในเส้นทางนี้ของคุณนะคะ แต่ไม่เช่นนั้นเนี่ย คุณอาจจะได้ค้นพบความเป็นตัวเองของคุณอีกด้านหนึ่งที่คุณจะรู้สึกว้าว คุณสามารถเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ คุณต้องใช้จิตวิญญาณของคุณเนี่ยในการทุ่มเท ในการพยายาม จะมีคนควบคุมนะคะ ควบคุมการฝึกฝน การฝึกซ้อมชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดี โอเคนะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมคะ ในเรื่องอื่นๆบ้างเนาะ ในเรื่องอื่นๆบ้าง ในเรื่องของการเงินการงานในภาคอื่นๆบ้างก็แล้วกัน อันนี้แบบ อ่า สองสัปดาห์นี้โดดเด่นมากๆเลยกับคนที่มาทางด้าน นักร้องนักแสดงเดอะสตาร์โชว์ความสามารถพิเศษ challenge อะไรต่างๆนะคะ อ่า ในเรื่องอื่นมีอะไรบ้าง Strength ราชินีถือดาบ Judgment ราชินีเหรียญ โอ้ The Lover นะคะ โดดเด่นในเรื่องของความรัก เอาจริงๆนะ ใครที่เป็นคนโสดนะ คุณมีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่จริงๆนะ คุณอาจจะได้เจอชาวราศีสิงห์หรือธาตุลมมิถุนตุลกุม หรือชาวเมษพิจิก แล้วก็กุม หรือคุณอาจจะได้เจอกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือชาวมิถุนนะคะ อยากจะบอกว่าคนที่โสดมานาน คนที่เหมือนกับว่า คือคนที่จะเจอเนื้อคู่เนี่ย จะต้องเป็น จะต้องเป็นชาวเมษที่ลักษณะแบบว่าสู้กับชีวิต เก่งแกร่งเป็นผู้นำหาคู่ยาก เพราะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คนที่เก่งที่แกร่งเนี่ย คนที่ไม่โรแมนติกไม่หวานเนี่ย คุณหาคู่ยากนะ แต่โชคชะตาก็จะนำพาคู่เนี่ย ที่แบบศีลเสมอกันกับคุณ เข้ามาในชีวิตของคุณ ผู้ชายก็เหมือนกัน ผู้ชายบางคนเนี่ยบางทีเนี่ยแบบแกร่งอะเก่งอะหวานไม่เป็นโรแมนติกไม่เป็น แต่ตรงไปตรงมานะ เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ยิ้มยาก อาจจะหาแฟนได้ยาก แต่สุดท้ายแล้วจักรวาลนะคะ ก็จะมอบเธอคนนั้นให้กับคุณ เป็นคนที่รู้ใจคุณทุกอย่าง เป็นคนที่เข้าใจคุณทุกอย่าง เป็นคนที่รักคุณนะคะ รักจากหัวใจ รักจากข้างใน ไม่ได้มองที่รูปร่างหน้าตาว่าคุณเป็นคนยิ้มไม่เก่ง แต่เขาจะสัมผัสได้ถึงความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีที่อยู่ข้างใน เขาจะสามารถสัมผัสคุณได้ คุณจะโชคดี คุณจะได้เจอคนที่ดี มั่งคั่ง และร่ำรวย เข้ามาในชีวิตของคุณ ว้าว อันนี้บอกได้เลยนะคะว่าไพ่สองถ้วยเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้แล้ว จริงๆไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆชาวเมษนะ คุณเนี่ยมีเกณฑ์นะ ใครคนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่นะ แล้วเนื้อคู่คนนี้เป็นคู่ที่ถูกกำหนดมา โชคชะตาบอกว่าถึงเวลาแล้ว ที่คนโสดจะได้เจอคู่ แล้วคนนี้เกิดมาเพื่อคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ลักษณะของความเป็นผู้นำเก่งแกร่งนะคะ คุณจะโชคดีในเรื่องของคู่ด้วยนะ อ่ะ มาดูในเรื่องของ สุขภาพบ้าง นะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกนะ แม่หมออาจจะไม่ได้เปิดเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงสั้นๆสองสัปดาห์เนาะ จริงๆการเงินไม่ได้มีปัญหานะ เพราะว่าบอกไปแล้วว่าการเงินเนี่ยเหมือนเจ็ดเหรียญน่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่ ลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ เหมือนคุณลงทุนปลูกต้นไม้เอาไว้ ต้นไม้ใหญ่เอาไว้ แล้วคุณก็จะได้ผลจากต้นไม้ใหญ่เนี่ย เก็บเกี่ยวตลอดกาล นะคะ การเงินไม่ขาดอยู่แล้ว ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ เอาจริงไหม ไม่ได้มีอะไรมาบ่งบอกว่าสุขภาพของคุณจะไม่ดีเลย มีแต่ความแข็งแกร่งความแข็งแรง แต่ว่าคุณเองเนี่ย ถ้าคุณนอนเยอะ เยอะมากจนเกินไป คุณต้องไปออกกำลังกายนะ คุณต้องออกกำลังกายบ้าง คุณต้องไปเล่น เอ่อ อะไรอะ ไปเล่นโยคะ ไปยืดเส้นยืดสายออกกำลังกาย ไปเต้นแอโรบิก ไปอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะ แบบโอ้ยนะคะ ไม่นอนอยู่กับที่เฉยๆนะ เพราะบางทีในการที่นอนอยู่กับที่เฉยๆ แล้วก็ไม่ออกกำลังกายเนี่ย เส้นสายมันอาจจะยึดได้นะ จริง มันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพโรคร้ายแรง แต่คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยว มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นยึด คอบ่าไหล่ แขนขาตึงไปหมดเลย เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้ยืดเส้น ไม่ได้ยืดสาย ไม่ได้เล่นโยคะ อันนี้อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตนะ เพราะว่าเห็นคุณเนี่ย คือคุณชอบอยู่ในท่าเดิมๆอะค่ะ เมื่อกี้พูดถึงในเรื่องการเงินใช่ไหมสิบเหรียญมาเลย การเงินของชาวเมษนะคะ ช่วงนี้สองสัปดาห์นี้ คุณจะเงินทองของคุณจะเฟื่องฟู บางทีเนี่ยใครที่มีคู่อยู่คู่เนี่ยอาจจะนำโชคลาภอ่ะนำเรื่องการเงินการทองหรือดูแล take care คุณเนี่ยได้อย่างดี เจอสายเปย์เข้ามาในชีวิตเจอคู่ที่เปย์ อาจอาจจะเจอหรืออาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณ บางทีคุณอาจจะมีโชคลาภก็ได้เล็กๆน้อยๆนะคะ เข้ามาจริงๆถามว่าเล็กน้อยไหมก็ไม่ถึงกับน้อยนะอ่า ราอ่าอัศวินเหรียญเนี่ยคุณอาจจะได้ข่าวดีทางการเงินแบบอ่าถ้าไม่ใช่โฟกอ่าถ้าไม่ใช่โชคฟุกๆก็อาจจะเป็นคนที่จู่ๆก็ ไม่รู้สิอาจจะมีในเรื่องของธุรกิจการงานมีเงินทองที่ค้างค้างเอาไว้ คุณอาจจะได้รับเงินจากธุรกิจการเงินที่คุณได้ทำเอาไว้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินนะคะ บอกได้เลยว่า ไม่ติดขัดเลยไพ่ขึ้นมาดีมาก อืม แม่หมอเตือนในเรื่องสุขภาพแล้วนะ มันเป็นอะไรที่ถ้าคุณปล่อยให้เอ็นเส้นเอ็นเส้นสายยึดคุณเนี่ย มันมีผลต่อสุขภาพในระยะยาว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายด้วยนะ ทำเป็นกิจกิจวัตรประจำวันก็ดีค่ะ อ่ะ ถ้าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมค่ะ นี่แม่หมอขอเปิดไพ่นางฟ้าให้คุณนะคะ แล้วก็ไพ่ออราเคิลค่ะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณบ้าง ในช่วงนี้ เป็นคำแนะนำจากไพ่ก็แล้วกันนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ คำแนะนำของคุณก็คือ หยุดขอคำแนะนำจากผู้อื่นที่ไม่เหมาะสมกับคุณนะคะ จงรวบรวมความคิดของคุณ เริ่มเดินตามเส้นทางของคุณได้แล้ว นะคะ ประมาณว่ามีความฝันอะไร อยากทำอะไร สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวของคุณเอง อย่าลืมนะ เนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาบ่งบอกว่า create นะคะ คุณคือศิลปินนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเส้นทางไหนก็แล้วแต่ งานของคุณเนี่ย ให้หมอเชื่อว่ามันมีความเป็นศิลปะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันคือความคิดสร้างสรรค์ มันคือจินตนาการที่สวยงาม ที่มันออกมาจาก พรสวรรค์และความสามารถพิเศษของคุณ จงเชื่อมั่นในตัวของคุณว่าคุณจะ create งานของคุณได้อย่างสวยงาม งดงามมากๆนะคะ และคุณจะประประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นหากว่าคุณมาในเส้นทางนี้ หรือใครที่กำลังคิดว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมาในเส้นทางของศิลปิน เป็นดาว คุณตัดสินใจได้เลย แล้วอย่าลืมนะคะว่าในเส้นทางนี้จะพาให้คุณไปพบกับความรัก แล้วก็รักแท้ด้วยค่ะนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ชาวเมษรับแม่หมอก็แปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ